คลำเด้เข่าอันนี้เด้เข่าเข่าไห้เด้บุคือเข่าหน้าเป็นยังไงคลำเนอะว่าพังได้ลูกชายเราไปช้อนในถุนเอ๊นี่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 อ่าได้กะปูได้หอยปลาชีอก็มีโอ้พูดนั่นนะประช้อนพูดนี่เราไปหาไว้นะเยไมโอ้ได้ลูกผาวแพทย์ดีลิเจ้านะ่ะช้อนนั่นได้อย่างรไรไปไปช้อนดีไปประชอ้ะชอนอยู่ชี้พูดมันอย่างไรไม้ตัวนี้นี่เราว่าน,นี่เท่าน่าฏิถ้าว่า,าลมพัดลมอย่างมันฮักลงมาในนี้บุรีทับเหราเข้าก็ยังผิดอ,อยู่ไดเฮ็ดเฮ็ดอยู่ป้าแต่ว่าไปเห็นได้ตล่างเหลาเขาได้ คนสบายในเอฟซีที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะสำหรับวิดีโอนี้พาทุกคนมาเบิ้งวิธีชาวบ้านของชนเผ่าตะโอยนะทุกคนชาวบ้านนะบรรดาเด็กๆเขากำลังช้อนฮ่งชุ่งช้อนนิวอยู่นะได้มาบิ้งขนาดบิ้งได้เบิ้งได้เบิ้งกึนได้ได้ยังเขามีตะเกียบอ๋อกระปูกระปูกระหอยมันชิได้ไม่ช่างชนบบนี้ในน้ำในทุกคนนี่ยอ๋อเบิ้งกับชนนะเอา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 ชนช้นชนเออ บพิ่งได้จนะได้ย on ังลงไปโอ้ยอาเนียวนีดีทุกคนได้เนียวมันก็มันไต่ห้องแลสนี่น่ะมีถุงยางใช่เฉพาะใดถุงยางใช่เนี่ก็ถุงยางมียังอยู่ถุงยางนี่นะน้าโอ้กระปูจะใช้นี้เนียวจะใช้กระยางฮนเออคือบุลงช้อนโดนนองน้ำเลึกดเลือดปนเดอะตัวไหนตู้กตัวกี่ พุก้า,า,าวิธีการชนของเด็กๆกันในนี้แหละทุกคนหายุหากินตามธรรมชาติมีตัวนี้นเนาะนี้ไหะทุกคนเก็บมาเก็บมาหวันได้อยยุก็ได้กินนะโอ้ยชนบนห้องน้ำลึกๆน่าจะได้กว่านี้แต่ก็ลงน้ำลึกไรตาเบิ่ง,ง,งนนี่ผู้นี้แห่งหมาน đây lý lựa cho nó bunang hít nàng nè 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 ba nè nào nè nè cho đây nè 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 cho nè này nè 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 Ong chót chót Thôi chót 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 Đây chót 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 bay chót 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 ต่ถ๋ยถามน้องๆก็บ,บุ่ห้ชื่อชาญกันบอคอยได้ประดน,นะทุกคนคนละภาษาน้องๆของเราอยู่ในนี้่าเชิงป่านี่เดี๋ยวจ้งเขาจะไปทึกหรือบปไปเวยๆด, <c oughs> ดังย่งังรดังเฮ้อ <c oughs> <c oughs> โอ้วิธีการช้อนทุกคนเ็เอาช้อนช้อนเอาเอานี่มึงคนนี้ก็หม่านได้เรากันไดโอ้โอปินเนาอเจ้าเนาะได้ยังมันบอได้ช้อนแบบนั้น <laughs> โอ้นี่จะเป็นเล่าข้าของชาวบ้านทุกคน ช่วงระยะไกลเขา้ามดเข้าใหม่นี่ชาวบ้านเขาจะเอาใหม่ก็เปน็นมดแถวตารางเหลานี่เพื่อมาให้มันเปือ่อยมันเปือ่อยอ่ะนี่สิ่งเปืเป่อยๆข้ามาแล้วมันจะพีดเฮ็ดยังเอ่ยตัวนะบอเฮ็ดยังนี่นเ็ดขดไดถโอเฮ็ดห้างแถวบ้าน,นโต๊ะบอหนึ่งช่องสามชีคัน ตัวเล็กปูนชนีตัวชนีตัวชนีบุตอกเลยนี่นี่นี่ก็มันไงมันมันไหลเวลาตัวเบรกเข้าขึ้นมันหนักนี่มันไหลภาพเราเข้าตูต้ตรงนี้เกียร์ปีเละเต็มเบาเข้าปีนี้บอตามเบื้องนี่กว้างบ่ให้กวานะ้างเราเฮ็ดปีนี้บอนี่เราหนี่เออากา็ดินดน่ะเป็เปเดาายังบุ่ษ antha ใช่เข้าจะเท่าน,นาะโอ้ออเ,เออเบื้องเดียร้อยบอ บังได้เห็น,นได้นี่นะเออชานออกาแบบนี้เมื่อยเดทุกคนคคคนี่ดิเขาเนี่ขึ้นมาในป้าไปเป็นป้าบุรทอกเลยทอกเลยทอกในได้นะผู้เจทางนั้นคือกระพื่อยู่เข้าก็ล้มเมื่อไรผูนเออเดี๋ยวใช่เงีเออยงอ๋อคำว่าใช่เงียงเ้พิธีเข้ามาต๊มาล้นเลยพิธีแล้เลนาะอ,อืมตัวนี้คุดเใ่ยังตัวนี้นะ คือว่าจะอันนั้นอยากใส่ซาวยิ่งจะขำนี่เอออยากเข้าหลายแล้วมันชิโยดได้หลายแล้วปีนี้เกษตรให้กว้างนี่อีเท่าหลายบริหลายคนใดโอ้คือตัวนี้นี่เนาะเขาใช้เงี้ยงนี่เนาะนี่นี่นี่ดีดีทุกคนนี่ต้องใช้เงี้ยงพอบอกให้เข้าโต๊ะกว้างเลยงานพิธีเฮ็ดอนเงี้ยงเฉยนี่นะเ้าเห็นแต่ละคนนี่เขาเฮ็ดนี่ขออนามัติฮนอนามัยนี่อนุมัติยังขออนามัยิบุให้อันนั้นนะหมดคนเรา ้เขหมดคือเล่าละพิษพิษแล้วก็มันเอาลงเข้าโอ้ขันมันเอาเข้าหั่นละพิษเนาะมันมันช่เอาหลายมันเอารามิดพิษอย่างนี้มันไมันช่เอาหลายมันเอาเม็ดหนึ่งช่องเม็ดที่มันเอาเม็ดสองเม็ดก็พิษนแหละอวลายเดี๋ยเม็ดสองเม็ดก็พิษพิษเราเราเราเทิรพิษเนาะอืมตรงในอันนาใหม่ในแต่ละชาวบ้านเข็พแต่ละอันนั้นทุกคนแต่ละคนนี่อันนาใหม่เมื่อแต่ละคนอ่ะผู เห็ดเห็ดอยู่ป้าแต่ว่าไปเห็นได้ตารางเหลาเขาได้โอ้โหไปได้หกได้ฮือได้เหลาเขาเขาเห็ดอยู่ป้าอืมหลายบ่นนี่กะไปจุ่มไปจุ่มอยู่ทางนอกเลาะทางพวกมีคุณเลาะทางพวกมีหลายแต่โตคือบุฮ็ดอยู่แค่มื่อนบ่เหยเลานี่คือบุฮ็ดอยู่บ้านคลามเฮ็ดอยู่บ้านเอ้าเนี่ยมันเอาง่ายนะคลามขลามเนี่ย เอเนเันนีน้ได้ยังใคร่าาเทำหรือว่าพังเลยใคร่ทำเป็ดปอเปื้อนบ่มักเปอเปื่อนเออปอเปื่อยนั่นมันบ่มักเปื้อนั่ได้อยู่แต่เถิงเหลาผู้แต่ล่างย่างมันได้อยู่ลุมนี่เปนมีเด็กน้อยอีกเด็กมาขี่มันยังขี่ก็ไม่ใช่ขี่ใช้เข่าอยู่เถิงขี่จะอยู่ลุมนีต่ตะบะมันผิดขี่อยูลย่ลุมอยู่เถิงอยู่ลุมก็ผิดเบิดร์ดโอ้อยู่บ้านั่นแบบอะไรนั่นเข่าแบบเข่าเกิดลูกเกิดยังอะไรนั่นอืมเข่าเกิดลูกกับผิด เขามาแต่ปลาแต่ดงมันเขามา,า,ดดา,มา,มาทางอันนี้เลยพิษได้คันเกิดลูปเนี่ยเขากายชื่อเขาอะไรบไ oh. ด้ยโอ้ยพิษบ่แม่นคนเดียวเบิดบ้านท่านเลยอืมเบิดบ้านเนาะประเภทนี่บ้านเฮาเนาะถือคือกัารมดเอ๋อแม่นบพิษผู้ดเดียวควายเล่นวิชโยวฮิตเขาอ๋อ oh. เราตัวนี้เฮ็ดไหมตัวนั้นมันรอ,อกมาแล้วเนาะฮากแล้ออวโดนนั่นน่ะบ่แม่นอันนั้นเสาเขา้าเสาเราเข้าหมู่อืมเราเข้าผู้อื่นตัวนั้นนี่ผมพายนั่นน่ะปางบอมบี้น่ะเล็กน่ะผู้เอาเล็กได้เหตุผลเลยของเจ้าของเราเนี่ยเราเข้าเออเราเข้าตัวนั้นแต่ว่าเขาเฮ็ดไม<อ>หมเข้าจะเฮ็ดไหมตัวนั้นเลยเขาเฮ็ดบ่ได้บ่มีอันนั้นไหมไมยไม้หาไม้ยากเลยแถวนี้ดงเด้อเนาะไม้อยู่ฟู่พุ่นแต่โมฮันฟู่นี่เอาไม้ยากแถวนี้นี่ ไม่ปไ,มไปทานให้มาเลยเป็นชูนมาแล้วโอ้เราตัวนั้นก็ยังลงแล้วทุกคนตผมจะได้ตัวนั้นไดู้นใดูนได้ดดตัวนั้นเด้อย,ยังลงเลยเด้อย <c oughs> ืนเลยได้ไหนบูธิเงล้วเราบึงนี่โน่โอ้มันไปทางนั้นเลยมือได้ซีหูดเขานี่จั <c oughs> งวขา้าวยังบูชุกช้ำถ้าข้าวชุกเดูหูดขเข่าเอาเขามาใช้ เฮ็ดแนวนี้เะาบึงเนี่ยมันยะยะในเวลาเอาเข้าย่มือสีมือต่ำเลยยากลูกมีลูกมีแล้วเป็นผู้มาหอเปล่ตมาเอาไปได้บ่ผู้มาเอาไ่ได้บ่ใช่ก็ได้ดีเห็นผู้ชายแล้วจับเข่าแบบผู้อื่นไลเขาบยาดอันนั้นบรหยัดงานกันได้แต่กาจะเป็นผู้นิ่ไอแต่ผู้อื่นได้บ่ เอาคือเฮามาอยู่เฮือนเจ้าสมุติบอกคอยมาอยู่เฮือนเจ้าคอยเป็นแค่คือเจ้าคอยมาอยู่ดุนเลยเป็นโชว์ชมป์ดุนเลยบ่ไอกเอาข้าวมาชี่เรื่อยๆคอยมาขึ้นตากได้บ่่บได้เอาโมเมนต์คอยลากเอาชีก็มือกินนลำกันนะบ่บ่ได้อีกขันกะบ่ได้โหทำข้าฮีดเฮาก็บ่ได้โอ้ต้องได้เข้าฮีดจำผีเข้าเป็นเป็นคนเฮือนเดียวขกันนี่โอ้เข้าวฮีดอันเดียวกันจากได้นู่ลูกเพื่อลูกเคยกะนขันมาอยู่น้ำเลยข้าฮีดอันเดียวกันแล้วได้เหมือนบ่ ได้ก็เดบอันนั้นเขาเขาให้จับได้ขันเขาบขให้จับก็บได้คือเก้าอยู่ได้เหมือนว่าเอาคะแนนอยู่เฮือนอยู่เฮือนเดียวกันก็ใทยเอาก็ได้บ็ได้อต้องมีคนแบบหาผิดชอบคืออันนี้เฮ็ดลูรูเล่เหลี่ยงก็ได้เนาะอืมเอาทุกคนอันนี้ก็เป็นประเพณีความเชื่อของคนชนเผ่าตะโต้ย แบบนี้แหละฮีดเกี่ยวกับเขานะี่โอ้ถือว่ายากหลายเวลาเขาตัาง้งเขาต่ำนี่ก็มันตกลงมิดชงมิดกันยังคลิปนเนาะเขาเห็นตามเขาสกรีดลงไปหลายๆลาบอลนะกันเบิดในทางนี้เดี๋ยวว่าเตโยบ้านขนาดอันนั้นไม่อันนี้หักกันยังผิดไม่หฮะยังนี่ไม่นี่หักลมไม่อันนี้ก็นยังผิดมันทับเราเข้านี่บริทับเราเข้ากันไอ้เพราะมัน,มน นี่ตัวอย่างองไม้อันนี้ไม่อันนี้ครับมันล้มลงมานี่อเออบันทึกเลาเขา้าบันทึกก็ยาเลยยังพิษอยู่หัครับโอ้นี่ทุกคนไม้ตัวนี้นี่ลาวานี่เธอหน้าไปดูเข้าล้มพัดล้มยังมันหักลงมาในนี่ยบันทึกลา,าวเข้าก็ยังพิษอยู่ไลคือบอุบักมันลงใช่หร่บักเจ้าของเลาเขา้านี่ให้มีมูอก้อนเขาว่าโอ้มูอจึงบักได้สมมติว่าเจ้าอยากบักในบุได นี่ต้องแม่นมู่นี่เห็นดีนี่เนาะน,น,น,นี่นี่ทุกคนน,กน,น,กน,นี่เลา่าเขานี่ยเล่าเขานี่ยเล่าเขานั้นเขาจะได้มูอีกอโอ้กวกก่่ออนนนนีััเาเข้าวเนีเ่ยเ<อ>จ้าบักแล้วเนาะเจ้าจะบักเนาะจะักบแล้วยันมือนาจะมาลงยันพีธีนั้นแต่ว่าจูเล่าเขาอยู่ก่องเนเขาบอกให้บอนุญาตเขาบอนุญ่าเขาจนเจ้าจะบักเสียให้คอยมูตัวหนึ่งบักได้โหสิบักกันอย่างนี้ถ้ามันหักลงมากับพีธีเจ้าพร้อมพีธีเขาพร้อมมันบอก เออยากเขาช่นน่นๆหลยเออเขาจะเชียมูเขาถ้าให้มันฮักลุมมากอดมือใดกันเลี้ยวไปนี่เนาะขึ้นระด,นดัโอ้เฮ็ดยังกินยังตำมังคู้คิดตัวค่อยบางกินนี่น,นะว่าไปชอ่อนว่ะว่าไปน้ำพดป้าผู้ คนหน้าผูกกนไปนะจะเห็นค่อยไปนะเคยเห็นในรถเห็นในรถเห็นคนเทเจมาทางใดจะคือบุพบกันข้างใครไปก็บบชนกันเนาะค่อยไปเห็นกัชนเด็กน้อยชนอยู่ในหน้าผุนนะค่อยเห็นค่อยถามเขาว่าว่าวเทเจ้าชนอยู่หนองหั่นวะค่อยก็เลย ไปเบิ่งหนองที่เจ้าก็ค่อยเห็นหนองที่เจ้านะ่ะหนองอยู่น่ะนะ่ะค่อยไปแหละค่อยเข้าไปฮนะนน่ะค่อยเบิ่งหอยเคือเห็นหอยเกือค่อยไปค่อยไปไปเห็นหนองอยู่ป่านะ่ะบ่ได้จักตู้ไปหาช่อนปาลปาบ่ได้ผู้ชาวเบ่ม,มานะลีมากินต้มหุงมาเลย ชี้มือเพื่ได้ต่ำนี่ถึงมืออึ้ยนะต่ำโอ้ได้ยังท่านั้นนะได้หน่อไม้บ่๊องด้วนี่ทุกคนหน่อไม้ไายเออเดินโนไม้ไายโอ้เจ้ากระหานอ่ะนี่นะนี่นะทุกคนนี่เอาหน่อไม้มากระพริบที่เราไม่ได้ล้างเลยบ่เจ้าล้างเลยอ๋อมวกเพชรนี่นะเชื่อบ่นี่นะ ชื่อบอ่องมกเพชนี่เอาปใช้ปุกเอง,เองคือบอไปขายขายชื่อ,อมุกเพชดว่าขายชื่อปลามากินขายชืมเพ็รเห็นจะไปหาปลาอะไรนะได้จิตตัว อย่าบลงคน้องบดลงเลยเป็นบ่ลงน้องนะไปเบิ้งเชื่อชือช้อนน่ดย่างบไดไปไปช้อนี่ไปช้อนอยูชี้พูดมาอย่างไรไปช้อนป่าบ่ฮอนิปนาที่จุเจ้างไปให้ค่อยๆเล่นมือเอากรองค่อยไปน้ำหลังไปฮอนมากเลย ชิ้นได้กินเพราหากินแบบนี้โอ้ยผู้ชาวอ่ะค่ะไปช่อนป่ากระตูโปปิกเลยนี่แต่เบิร์นี่โบลงลงจะเอาได้ได้แค่นี้ยงจะไปตั้งน้ำยี่ห้อชาวนี่นะ Huê đấy huy cái cây nào Cứ phải tác cho Huê thẳng phải ta lùng không? <cười> <cười> Cứ bỏ nó hôi tôi này Hôi tôi này nè dạ. ừ. Phải được để ngồi, phụ nhay phụ อยู่ป้านี่ขอยกขึ้นไปหาเราเลยไปขอ่เห็นผายนะยบนเ,นเบิ่งน้ำแจ๊กน้ำพ่นปรคุณย่าไม่ได้ลงเลยลงได้ยังอันนี้นะมะขามโอ้ต่ำมังหง่ใช่มะขามอืมคือว่าใช่ม<ต>ังหน้าถ่กใช่มังน้าต่ำมังหงอชาวชนบท เจ้าดวยจ้าเมียงจ้าเด้อมันก็หลั่งวัวและตัวแล้วนะใช่บังเด้เห็นแล้ววันนี้เราว่าไปยู่นี่ป่าไปชนกินนี่เบังได้ไรใช่ยู่นี่บ่โอ้ก็ได้อยุนี่นี่นี่โอ้ว่าบ่ได้เข้าเดียวหนึ่งแต่ทุกคนเป็นคนชิที่นะเนีเอ่อข้าวชิมถึงไม่นกว่าบ่ได้คือบุกินจะตัวนี้นะ

บลินอยู่ตารางฮะนี่อยู่ตารางโอ้ขึ้นมือนั้นลดโชว์ขนาดโชว์แม่ขนาดแม่ยังเฮ็ดกินก็ฆ้าน้มลูกได้ร้อนไปรถไปลดทางไหนก็ได้ไมันไปเหมือนตะโจโรเร่งไปได้เลยชันน,นั้นข้าวเดียวนึง่งยู่ดนุนดุนได้จากได้ไหลายมโหสถนาทีที่จะอ,อยู่หันได ทิเจ้าไปวิ่งป้าเนื้อหนึ่งค่อยขี่รถมอเตอกองเล่นก็ไปเราเบื่อเลยโหไหวเลีค่อยก็บ,บมบ่ได้ย <laughs> ากค่อยขี่รถหายตัวได้จักก็ตุกค่อยไปเห็นค่อยดีอยู่ป้าฮันก็ยักโบเห็นเนาะตอนที่เจ้าย่างมาเห็นแต่รถคออ่อยค่อยเห็นค่อยเห็นแต่รถสาวบังคุชหายตัวได้ ยานเจ้าเล็กอเจ้าหางตัวใดอยู่กองก็ทายยันบทิปด้วนแหเจ้าหายตัวใรนี่เข้าลานบถึงเราไปทางนั้นทางนั้นนี่ผ่าอยู่ในนี่คือบกช้อนรกองอันนี่แคมทางนี่น่ะพือชิมีป่าบุญนี่บอก บึ้นตาหาก็เนตาอาภีเออมีอาภีนะอาตเ้หาตัวคือตนเอาห้น้ำกับป้ามันเขากินนแถวนี้เนาะใครกับป้าตัวมันขาวๆมันออกอยู่ในแถวหนองแถวใบไม้นะมากินแถวค่อยมันเคยกินไหมไข่กับป้า กินนะแต่มันอยู่กับตัวมันจะกินกันแต่ว่ามันไข่อ่องแล้วถ้าจะกินไข่ก็กินเบิดไข่ครกไข่เคยดก็กินหม้มันไข่อยู่ในน้ำก็มากินหม้ไข่ครกเอามาได้ไข่กับเคยดกับปลาตะเลเอาตัวมันอองขาวๆครัเคนนะครับเคนเขาไม่เท่าเขามากินอ่าง เก่งน้องพูนน้อยนะครับอองน้นไม้เฉียดได้เราอะไรนะน้อไมยชันมันก็นได้ย้อนจ็กปีแล้วนะช็อกเราอ๋ชอกปีลูกข่อยกันก็ชอกปีกันน้อยๆนึงฮัาซี่ปีแล้วจังหวะเก่งเลยว้า,าวเว้วเนลูกข่อย

ค่อยด่างอันเจ็ก็ดอินันกามังอันก็นนกุบะค่อยด่างนีอินจ่าจ่ามีเนี้ยด่างปีมีด่างอันนั้นแหะงุเจ้าจะคตรล้ลูกยังนะพูนีพูราบอก๊กละรก๊กพูนี่นะู้ก๊กชาปีผูทีชงก็ชงปีพูน่าก็ชาปีปีละลูกปีล้ลูกคือการเจ้านเนาะ ะพาเฟสออใช้ผู้หนึ่งน่อจ้ะคาเฟด้วยอย่งบ่อเมื่อ๋อาเฟสผู้หญิงทำมเลยเนาะโอ้ผู้นั้นนะปช้อนผู้นี้จะไปหานอไว้นำไมโอ้ได้ลูกพาเฟทดีลิเจ้าน่าค่อช้อนให้เขาได้ลูกพาเฟสได้ ตอนคอตอยากเฮ้งเออต้องไปห้องหมอห้องหมอเ่าจะไปออโอ้คอตูชไยคอต่ป่าเล่เลนี่แต่อยู่ป่าเนะอยู่เฮือนนี่มันเป็นไรบ่ก็นภาพรูอ้ออฮะอยู่เฮือนก็นไรเป็นนะคารัมคารัมเพีเพศก็อ,อยู่เทิงพุนน่นเ็ดใหม่เลยลูกชายเจ้าน่ะนะ<อ> อ้ยบอกเม่บอกเม่จ้านะหาพ่อไหมแม่ว่าหนยไม่ต้ดเรียบเหอเราบอกเมยจะหาพ่อไหมมืดอบ,บ,อบ,อบอ,พ,อบพ่อมาใน <c oughs> ตาไหม,มา อ,อันนี้มดกอกพัน,นอืมคือกันนี่เลยแล้วโน,น,นา,นานะผู้นึงเดกอะพาเพศนะอันที่ยูทูบตัวตากนี้โอ้ยมดกอกพันเออยาผช่างได้นาะได้รูปพาเพศผู้นึงยังยยยยนะผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายผู้ชายได้ผู้ชายเลยดีใจแล้วนาะเทวนี้นะ ก็ได้ผู้หญิงหรือบุหงาเลยมือเหืนผูวเด้เจ้านั่นเล้วแล้วตตำหุงนะเนาะเขาบุห็นแล้วกี้เจ้าเก่าขึ้นมาทึ่งไปแล้วตัวนี้หรอปากี้เจ้าเนี่ยตะล่างนี่คือบเห็นเลยกระสุดเลยว่ายดีเจ้าตำนะคือว่าชองมือหนึ่งยังบากลายหนึ่งตัวน,นั้นตำเพ่ตัวน,นั้นพายตำนะนตำอยู่เพื่อนนอนหลับพัดฉันคือเก่งแค่จงคนบุหอน บ่จุกคนน้ำหอนเจ้าเนี่ยคือเก่งเ้งแทพขัวยานเจ้าดิหอนอคือจุกแต่ไพ่เจ้าเนี่ยเพียงแบบนี้เลยเนะาะเห็นแบบนี้เลยเพียงกักะเป็นเลยพืนก็ใส่เงาเลยได้มันได้ตัดเลยโดยเติบชุกนี่มันจนมันแห้งบนเลืเนน้ำนะ แห้งน้ำตอนไรใช่อีกบก่รัวแห้งชุกเลยชุกเลยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้กินจากมื้อกินหนึ่งบางนนี่เต็มมอไนชาเม,มือมม้อกินเตนาไม้ชาเม,มื้อนี่โอ้ <c ười> ๆๆมื้อนึงชาบคราบคร <c ười> าบกินเตาไม้เอาลงไปมื้อนีิไปหาปลาก็ได้อยู่ ไปข้าีอยู่กินนี่ยังได้ไปหาปลาคือบริยากินทกินเนาะนี่ลงหวยลงชี่ผู้แห้งหลายแล้วป่านะฝนตกเนี่นี่ทุกคนแต่วันนี้แดดแดดแน่อยนึงชามชีมือเลยฝนตกไปเฉยปไปเลยมันได้ชาวชาวากันอยู่เพื่อนฮาก็มันนี้เละเห็นไปตัู้กจนแล้วฝนตกอะ <c oughs> ได้เวียกได้ <c oughs> ไดเบิ้งแน่ผลงานลูกชาวนะเบิ้ง ลูกชาวเราไปช่อนในทุกคนเอ้นี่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 นอ่าได้กระปูได้หอยปลาชิ่อกม็มีโอ้หาก,กินได้ได้ชำนี่กันนี่นี่มาเฟสกับผู้นี่แลหละเฟสกับผู้นี่แหละทุกคนหากินผู้นีนน่ไปหาหน่อไม้น้าแม่ผู้ได้ไปเอ้ยผู้ได้ไปนน้องบ้านนี่เออผู้นี่เอ้ยผู้เอ้ยเราไปหาหน่อไม้น้าแม่ผู้น้องเราไปหากระปูหาหอยนี่นี่เฮ็ดอะไรกินบ้านนี่เอ้านาชาวเฮ็ดกินบ้านนี่เฮ็ดกินให้ร้าน Đây mà lấy đi Ở xe nằm nè nào Năm phốn Phốn vào tốt đấy, ở đây bà này Đã Đã gỗ ra yeah. hết คนงานน้องน้อยก็ได้กินคือกันได้ทุกคนเลยอืมได้ปลาอีกได้ก่้งได้เนี่ยดิผู้นี้เนาะนี่นะโอ้ในเท้อคนได้ชื่อเลื่องๆนี่นะช้อนอะไรไม่ให้ไปแต่อยากเนาะบุญญาลานตกน้ำเนาะงั้นเราตกน้ำตกอย่างโอ้ยห้ามแต่อยากไปห้าม่ให้ไปแต่อยากไปดูเนาะเห็นหมูอไปแล้วก็อยากไป อืมนี่เมื่อกี้นี่ผู้หากินนี่เ,ก,รเรก่งคร่านครับกระปูยัง,งจเจ้าเอินนี่รรกระปูยังอะไรเรืงง่องยังเรื่องหน้าเรือ่องหน้านกระปูหน้าก็คือกันกระบ้านเห่ากันตั้งแต่เรื่องที่ชื่อเขาเห่ากร,ระปู Nì, tí, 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 tí. Này, phá thêm, đi tìm này Don't nói này kiếm áo này ơ chị đại <laughs> bưng lạt về hà vô đây ngay Nào này nào là nhập nha, hả nha,